นั่งฟังกูด่าไปเรื่อยๆระหว่างนี้ เออจองที่นั่งไว้เลยสองทุ่มตรง เวลาดี ลืมเล่าให้ฟังอะวันนั้นที่ไปเชียงใหม่อะอาจารย์นั่งเครื่องกันสามคนติดใช่ไหม อาจารย์แอดมินหมีแล้วก็ลูกศิษย์อาจารย์อีกคนหนึ่ง ไปบรรยายธรรมที่เชียงใหม่สามคน สามคน เสร็จแล้วเนี่ย ก็มีคนด้านหน้าอาจารย์เป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิง ก็มีอายุหน่อยแล้วน่าจะวัยกลางคนละ เป็นผู้หญิง เขาก็เหมือนเขาสั่งอาหารบนเครื่องบินไปล่วงหน้า ถึงเวลาแอร์มาก็จะเสิร์ฟอาหาร แล้วเขาก็ เหมือนแบบว่าเสิร์ฟอาหารให้อาจารย์ด้วย คือเหมือนสั่งอะจะสั่งให้อาจารย์กินอาหารบนเครื่อง แล้วคืออาจารย์เนี่ยไม่กินเลยอาหารบนเครื่องเพราะว่าแพงมาก ไม่ว่าจะน้ำดื่มน้ำอะไรไม่กินเท่านั้นนะมันแพง เขาก็สั่งให้ อาจารย์ไม่ได้กินนะลูกศิษย์กิน วันนั้นอะเพราะว่าทุกอย่างเป็นนม ก็เลยไม่ได้กินกับเขาอะนะ ก็อนุโมทนาถ้าฟังอยู่อนุโมทนาด้วยนะขอบคุณเขาไปทีนึงแต่ไม่ได้มาเล่าให้ฟังว่าเออเจอกัลยาณมิตรเจอคนที่เขาติดตามเราอยู่บนนั้นอย่างเงี้ย ขออนุโมทนาด้วยอุตส่าห์ซื้อของกินให้ลูกศิษย์อาจารย์อย่างนะสองคน ชาเขียว ทำไมต้องนั่งท่านี้คะ กูก็ไม่รู้จะตอบมึงยังไงเหมือนกันว่าทำไม แล้วทำไมมึงต้องถามอย่างนี้ด้วยล่ะจ๊ะตอบกูหน่อยสิ ถ้าเพื่อนแกล้งทำไงครับ ก็เรื่องของมึงมึงไม่มีปัญญาหาทางแก้ทางออกกันแล้วแต่มึงเถอะ แถวบ้านพาคนที่เสพยาแล้วพาไปสาบานออกจริงไหมคะ ไม่เข้าใจเสพยาไปเกี่ยวอะไรกับสาบานไม่เข้าใจงง เบาะที่อาจารย์นั่งอยู่เท่าไหร่ครับรวมนิสีธนะขอพิกัดร้านจำไม่ได้อะต้องทักมาถาม ทักมาถามจำไม่ได้ ชื่อร้านอะไรไม่รู้ต้องดูอะจำไม่ได้ นั่งพับเพียบไม่ได้จะบวชได้ไหมครับได้ทำไมจะบวชไม่ได้ไม่เกี่ยวกับการนั่งพับเพียบอะนะ อ๋อ เอาคือ นั่นแหละตัวคน นี่ไงอนุญาตคำเชิญเพื่อน อนุญาตคำเชิญจาก เอาเหรอ อนุญาตคำเชิญจากคนที่คุณอาจรู้จักและ creator ที่แนะนำ เออก็ติ๊กสองก็ต้องติ๊กสองอันเลยทั้งนั้น เออ อ๋ออันนี้มันเป็นพิษลักษณะของ PK ใช่ป่ะ โอเค ถูกต้องแล้วใช่ไหม โอเคขอบคุณมากเลย ป๊อปส่งให้อาจารย์มาอีกทีหนึ่ง เพื่อนบอกว่าถ้าซื้อบ้านใหม่ก่อนเข้าบ้านให้เอาแมวมาให้เอาแมวเข้าไปก่อน แมวจะได้รับเคราะห์แทนเรา เดี๋ยวมึงอาจจะรับกระโถนแทน เออมึงอาจจะได้รับกระโถนแทนแมวมึงเดี๋ยวก่อน ไม่ต้องมีใคร PK มาจ้ากูไม่รับ ไม่ต้อง กูรอคนเดียวคืออาจารย์แชมป์เดี๋ยว สองทุ่ม สองทุ่มค่อยขอมา หรือเราต้องขอไปแล้วกูก็ทำไม่เป็นซะด้วย เพื่อยังไม่ได้ขายจ้าไม่ใช่ว่าหมดกูยังไม่ได้ขายเลย ทำเสื้อคนตื่นธรรมลายใหม่บ้างสิคะเดี๋ยวกูทำแน่ไม่ต้องกลัวจ้าคนรอก๊อปกูอยู่เต็มไปหมดเนี่ย ผัวเรานอกใจถ้าเราทำบ้างเราจะบาปไหมคะ ก็บาปอะนะ แต่เขาทำมึงมามึงทำเขาตอบมึงก็เลิกกันไปสิมึงจะมาคบกันติดทำไม ก็ในเมื่อถ้าจะแก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมามึงจะมักบ้างในการมีผัวมีเมียขนาดนั้นเลิกเถอะกูแนะนำไม่ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันหรอก เวลามันไปเอาคนอื่นมึงก็ไปเอาคนอื่นตาม ง่าย เอากันซะ มึงเอากันซะให้พอใจจะเอาใครก็ได้ มันง่ายไงมึงไม่ต้องมาเรื่องเยอะ วุ่นวาย หาข้ออ้างในการทำสันดานล่านนะ เนี่ยข้ออ้าง แล้วแต่มึงเธอไม่ต้องมาถามกูหรอก ถ้ามึงคิดจะทำตอบแทนเพราะเขาทำบ้างหนูก็เลยอยากทำบ้างก็แล้วแต่มึงมึงจะมีสักร้อยผัวพันผัวก็ไม่เกี่ยวกูเพราะสุดท้ายกูก็ไปเป็นผัวมึงแน่นอน ใครเป็นผัวอีนี่ก็รับเอาเองแล้วกัน ตามนั้นเลย น้ำพุด้านหลังอาจารย์มีไว้ทำอะไรครับมีไว้ให้หมาถามจ้า หนูเครียดกับการหามหาลัยมึงจะเครียดทำไมล่ะ ทำไมนั่งสมาธิแล้วหายใจลำบากคะก็เราไปบังคับลมทำไมล่ะ ผัวไม่รักเราแต่อยู่ด้วยกันเพราะลูกหนูควรไปต่อหรือถอยคะ ถอยเถอะเขาไม่รักมึงแล้วมึงก็พูดอยู่เองเนี่ยว่าเขาไม่รักมึงแล้ว แล้วมึงจะไปยื้อยุดฉุดกระชากเขาไว้ทำไมล่ะ ก็แยกกันอยู่มึงก็อยู่เพื่อลูกไปเขาก็อยู่เพื่อลูกไปต่างคนต่างอยู่ไป มึงจะไปยินดียินร้ายเขาทำไมล่ะปล่อยเขาไปเถอะตามเหตุตามปัจจัยไปยื้อไปมันจะมีประโยชน์อะไรในเมื่อเขาไม่รักมึงแล้ว มึงฟังสิ่งที่ตัวเองพูดดีว่าผัวไม่รักเรา แต่อยู่ด้วยกัน นั่นเรียกว่าอยู่แต่ตัวแต่ใจเขาไปอยู่กับคนอื่นนานแล้ว ทุกวันนี้เขาไม่ได้อยู่เพ่อมึงเขาไม่ได้อยู่เพื่อมึงแต่เขาอยู่เพื่อลูก ก็แยกไปสิจะอยู่ด้วยกันก็ได้แต่ไม่ได้มีความรักผูกพันกันแล้วอยู่กันในฐานะเพื่อนของความเป็นพ่อเป็นแม่ต่อลูกก็ได้เรียกว่าทำหน้าที่ แยกห้องกันนอนก็ได้ไม่เป็นไรหรอกต่างคนต่างอยู่กันไปก็ได้ไม่เป็นไรหรอกต่างคนต่างไปมีคนใหม่ก็ได้ไม่เป็นอะไรหรอกแต่ตกลงกันได้ชัดเจนว่าเราจะไม่สมสู่กันแล้วเราจะไม่ร่วม featuring กันแล้วเราจะไม่ จะโม้กันอีกต่อไปแล้วนับจากวันนี้เป็นต้นไป ชงมีผลต่อชีวิตไหมครับมี ไม่ได้มีผลต่อชีวิตแต่มีผลต่อความโง่อะนะ มึงเชื่อกันแล้วแต่มึงอะตามที่มึงสะดวกตามที่มึงสบาย หนูเคยอยากบวชชีแต่แม่ชีไม่รับค่ะเพราะหนูรักษาโรคจิตเวชอยู่ควรทำอย่างไรดีคะก็ไปรักษาจิตเวชก่อนจ้า มึงป่วยขนาดไหนล่ะกลับไปดูประเมินให้หมอประเมินก่อนว่าเราไปบวชได้ไหมหรือถ้าเรายังไม่อยากบวชเราเริ่มต้นจากการฝึกปฏิบัติที่ตัวเองก่อนไหม เริ่มต้นค่อยๆฝึกค่อยๆที่พิจารณาตามธรรมเริ่มต้นในการฝึกปฏิบัติตามธรรม เริ่มต้นทำที่ตัวเองก่อนลองดูก่อนไหม ถ้าเริ่มจากต่างคนต่างมี เราจบความสัมพันธ์ยังไงคะก็แค่แยกออกจากกันมันก็มีมึงก็มีก็เดินจากกันไปซะสิ มันจะเป็นอะไรล่ะก็หาผัวใหม่แล้วมันก็มีเมียใหม่แล้วมึงก็มีผัวใหม่แล้วก็แยกกันไป แค่นั้นมันไม่ได้ยากก็คุยกันสิมึงมีใหม่ใช่ไหมกูก็มีใหม่แล้วเจ้ากันนะโอเคมึงไม่รักกูแล้วใช่ไหมใช่กูไม่รักมึงแล้วใช่ไหมใช่โอเคแยกย้าย มึงคุยกันสิมันจะเป็นอะไรไปล่ะ 2 ทุ่มดีเบต confirm ไหมครับ confirm จ้า กูก็รออยู่เนี่ย2 ทุ่มเมื่อไหร่ก็ขึ้นได้เลย แนะนำหนังสือที่ถวายพระปีเสาหน่อยได้ไหมครับพุทธวจนะกา5 เล่มจากพระโอษฐ์ ออกไปทำกับข้าวหลังบ้าน ข้างบ้านตกเสียงดัง เราควรทำอย่างไรดีกับเขา เขาตดในบ้านเขาเขาไม่ได้ตดในบ้านมึง มึงไปหนักอะไรกับบานมึงไปหนักอะไรจมูก กินตดอยู่ในบ้านเขามันอาจจะลอยไปบ้านมึงบ้างมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่ มึงก็ทำกันแพงกั้นกดกั้นตดสิง่ายถ้ามึงไม่อยากได้กลิ่นตดเขาเขาจะตดดังไม่ดังมันเป็นเรื่องของเขาไม่ได้เกี่ยวกับมึงเขาไม่ได้ตดในบ้านมึงเขาไม่ได้ตดอัดหน้ามึง เขาตดในบ้านเขามึงจะต้องให้มาถามวิธีทำไมว่าทำยังไง รอเขามาตดในบ้านมึงก่อนค่อยทำ มึงนี่มันปัญญาอ่อนจริงๆอะนะ ซื้อรถป้ายแดงแต่หนี้เยอะเลยจะขายที่ดิน มีแต่เพิ่มมูลค่าอาจารย์คิดยังไงก็ดี อยากกลับไปหาคนเก่าต้องทำยังไงครับ มึงจะกลับไปหาทำไมคนเก่า ไม่รู้อนาคตจะเรียนต่อทำอะไรอาชีพอะไรทำยังไงดีครับสำหรับคนที่ไม่มีจุดมุ่งหมายมึงก็เริ่มตั้งเป้าหมายสิจ้า ตั้งเป้าหมายก่อนอันดับแรกจ้า มึงไม่มีจุดหมายมึงก็เขียนจุดหมายขึ้นมาสิมึงก็ต้องกำหนดขึ้นมาหนึ่งจุด อาจารย์ได้ดูโหนกระแสวันนี้ไหมครับกูไม่มีเวลาดูนะโหนกระแสอ่ะ ขนาดกูไปออกเองกูยังไม่มีเวลาดูเลยกูต้องใส่อาจารย์กูต้องฟังอาศัยก็ใส่นั่งฟังในรายการเอาเลยแหละในขณะที่กูพูดอยู่นะกูถึงจะได้ดู ผมอ้วนผมจะลดน้ำหนักต้องทำยังไงครับแต่ผมลดไม่ได้ลดไม่ได้ก็ต้องเลิกไม่ต้องพูดเลิกพูด อันนี้ไม่มีปัญญาลดหรอก เสียเวลา อย่ามาใช้คำว่าลดไม่ได้ สันดานมึงไม่ตั้งใจในการลดเองจะมาพูดว่าลดไม่ได้ได้ยังไง น้องกำลังท้อกับชีวิตครอบครัวจะขอคำแนะนำก็กลัวคำพูดที่ตรงจนเกินไปทำให้จิตใจแย่กว่าเดิม ลูกน้องบอกว่าขี้เกียจทำงานอยากนอนทำไงดีคะมึงก็ให้มันนอนสิ ให้มันนอนเลยแต่ให้มันไปนอนที่บ้านมันไงไม่ต้องมานอนที่นี่แล้วก็ไล่มันออกไปนอนที่บ้านไม่ต้องจ่ายเงินเดือนอยากนอนนอนสิไม่ยากนี่ ทำไมมึงคำถามมึงไม่น่ามีลูกน้องอ่ะมึงมีลูกน้องมาได้ยังไงอ่ะ ลูกน้องบอกว่าขี้เกียจทำงานอยากนอนทำยังไงดีคะ สภาพมึงดูสภาพความคิดคนเป็นหัวหน้า ลูกน้องอยากนอนแต่จัดการปัญหาลูกน้องไม่ได้มึงเป็นหัวหน้าได้ยังไงเนี่ย มึงเป็นหัวหน้าอะไรอ่ะ กูอยากรู้มากเลยอ่ะแค่เรื่องง่ายๆแค่เนี้ยปัญญาอ่อนขนาดนี้มึงแก้ไขปัญหาไม่ได้ มึงเป็นหัวหน้าแบบไหนอ่ะหัวหน้าอะไรก่อน หัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่า หัวหน้าอะไรอ่ะกูงง เพื่อนร่วมงานคุยโทรศัพท์เสียงดังทำยังไงดีคะไม่มีสมาธิทำงานลาออกจ้า ลาออกไปที่ที่เขาไม่ต้องคุยโทรศัพท์ ไปหางานใหม่ที่ไม่ต้องใช้โทรศัพท์เช่นก่อสร้าง แบกหาม ทำนา กวาดถนน เนี่ยอาชีพที่มึงไม่ต้องใช้โทรศัพท์อ่ะ ไม่ต้องใช้โทรศัพท์ในการสื่อสารหรือในการขวนขวายในการทำงานหาเงิน ลาออก สมัครงานใหม่เนาะเออมึงไม่ต้องไปแก้ให้คนอื่นมึงไม่มีสมาธิทำงานหางานที่ทำให้มึงมีสมาธิในการทำงาน ง่าย การ โดนคนแกล้งยิ่งหนียิ่งตามไม่หยุดหลายปีแล้วต้องทำยังไงเขาแกล้งอะไรมึง ตอบกูสักนิดนึงเขาแกล้งอะไรมึงเหรอ ตอบหน่อย ถ้าพ่อแม่ไปเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วเราไปบ่นท่านบาปไหมคะ ก็ไม่บาปอะเราเตือนเขาดีๆดิ ต่างคนต่างมีใหม่กันแล้วแต่ยังเป็นห่วงเป็นใยอยู่หมายความว่ายังไงคะไม่ต้องหมายความโอ้ย มึงจะหมายความทำไมไม่ต้องหมายความ เลิกคือเลิก ต่างคนต่างมีใหม่ไปแล้วจะอะไรอาวรจะห่วงหาอาทรอะไรช่างหัวมันไม่เกี่ยวกับมึงไม่ต้องไปคิดว่าคืออะไร มึงฟังคำถามนะต่างคนต่างมีใหม่กันแล้ว แต่ยังเป็นห่วงเป็นใยกัน หมายความว่ายังไงคะ เพ้อเจ้อ หมายความว่ามึงเพ้อเจ้อ เพ้อเจ้อละ ในเมื่อต่างคนต่างมีใหม่ไปแล้วมึงจะมาอะไรอาวรณ์อะไรกัน มึงกำลังจะประพฤติผิดนอกใจเขาแล้วเนี่ยมึงจะประพฤติผิดในกามมะเนี่ย มักมาก ไม่รู้จักพอประมาณ ผัวใหม่ก็มีแล้วเขาก็มีเมียใหม่แล้วถ้ามึงไปยุ่งเกี่ยวกัน มันจะเกิดอะไรขึ้น มักมากแล้ว แล้วสุดท้ายนำไปสู่การทำผิดการเห็นผิดไหม นำไปเลิกซะ ถ้ามึงจะห่วงใยกันในฐานะเพื่อนไม่ได้ผิดแต่ถ้ามึงเริ่มห่วงใยกันแล้วเข้าไปใกล้ชิดถ่านไฟเก่าเริ่มคู่จะเริ่มมีปฏิสัมพันธ์จะเริ่มกลับไปสมสู่กัน มึงเลิกซะนะ อย่าไปทำนะ มันเป็นความเลวความชั่วนะผิดศีลนะมึงเบียดเบียนเดือดร้อนเมียกับเมียใหม่เขานะ แล้วมึงเบียดเบียนเดือดร้อนผัวใหม่มึงด้วยนะ ทำไมโบราณถึงไม่ให้ตั้งชื่อลูกก่อนคลอดคะและคำถามคือโบราณมึงเขารู้ไหมล่ะว่าเพศหญิงหรือเพศชาย แล้วมึงตั้งชื่อลูกมึงว่าสมหญิงแต่ลูกมึงคลอดออกมาเป็นผู้ชาย มึงจะทำยังไง ตั้งชื่อใหม่อ่ะแล้วมึงจะไปเสียเวลาตั้งชื่อทำไมอ่ะ ถ้าลูกมึงเกิดมาเป็นผู้หญิง แต่มึงตั้งชื่อว่าสมชาย อ่ะแล้วยังไงอ่ะก็ต้องหาชื่อใหม่อีกก็คนสมัยโบราณมันไม่รู้จักเพศของคนที่อยู่ในท้องว่าจะเกิดเป็นลูกเพศอะไรเขาก็ไม่ให้ตั้งชื่อก่อนไง ก็แค่นั้นน่ะแต่ปัจจุบันมันรู้เพศได้แล้วมันมีเครื่องอุลตราซาวด์อัลตราซาวด์อะไรน่ะ มึงรู้เพศมึงก็ตั้งเลยมันจะเป็นอะไรก็มึงรู้ชื่อมึงรู้เพศแล้วนี่ก็ตั้งไปเลยมันจะเป็นอะไร ปัญหาคือคนโบราณมันไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการดูเพศลูกตัวเอง ก็แค่นั้นน่ะ มึงก็ไปหาเป็นวิเคราะห์นู่นนี่นั่น ถ้าเราซื้อของใส่บาตรแต่เราเอาของไว้ใต้เบาะรถ เรานั่งรถจะเป็นอะไรไหมครับ ไม่เป็นไรอะนะ โดนสามีตบบีบคอตลอดควรไปต่อหรือพอแค่นี้ถ้ามึงคิดไม่ได้ก็แล้วแต่มึงอะนะ มึงจะรอให้เขาทำลายชีวิตมึงให้ตายไปก่อนก็ได้นะ ก็แล้วแต่มึงอะ แล้วค่อยจัดการอะไรก็แล้วแต่มึงแล้วแต่มึงเลยอยากจะตายเพราะคาอยากจะตายคามือผัวมึงตีนหัวผัวมึงก็แล้วแต่เถอะ ถ้าเขาทำมึงขนาดนั้นยังคิดไม่ได้กูก็ไม่รู้จะพูดอะไรแหละ นั่นแหละรอให้มันบีบต่อไปอะนะ เดี๋ยวกูจะรอไปงานศพมึงเดี๋ยวกูใส่ซองรอ แม่บอกให้หนูหาแฟนใหม่เพราะแฟนหนูให้เงินไม่เยอะแล้วไม่ตามใจแม่บาปไหมคะ แม่บาปไหมเหรอ เขาหมายเขายุยงให้มึงแตกกันเหรอก็มีความบาปอะนะแต่คำถามคือเขารู้เรื่องนี้ได้ยังไง กูถามว่าแม่มึงเนี่ยรู้ได้ยังไงว่าแฟนมึงเนี่ยให้เงินไม่เยอะ แล้วก็ไม่ตามใจ คือไม่ตามใจใครอ่ะ ไม่ตามใจมึงหรือไม่ตามใจแม่มึง ถ้าไม่ตามใจแม่มึง แม่มึงบาปเต็มๆผัวมึงไม่บาปเลย แต่ถ้าไม่ตามใจมึง คำถามแม่มึงรู้ได้ยังไง ตอบกูหน่อย แม่มึงรู้เพราะอะไรมึงบอก มึงกำลังบอกแม่เนี่ยผัวให้เงินหนูน้อยมากเลยไม่พอใช้ ไม่ได้อะไรหนูบอกอะไรให้พาไปกินมันก็ไม่เคยพาไปกินมันน่าน้อยใจจังเลยแม่มึงบอกแม่มึง เสี้ยมผัวมึงให้แม่มึงเกลียดผัวมึง มึงน่ะสมควรโดนกระโถนตีปาก เลือกมึงกับผัวมึงทำไมมึงไม่รู้กันสองคน ไปทำงานหาเงินเองดีกว่าไหมไม่ใช่มานั่งขอเงินผัว แล้วยังเอาเรื่องผัวมานินทาให้แม่ฟังให้แม่มึงเกลียดผัวมึงอีกหาผัวใหม่ ให้ผัวมึงไปเจอผู้หญิงที่ดีกว่ากูแนะนำนะ ปล่อยผัวมึงไปเถอะผัวมึงจะได้ดีกว่าที่เป็นอยู่ ให้ผัวมึงไปเจอเมียใหม่เถอะอย่าเจอคนแบบมึงเลย กูแนะนำนะกูแนะนำฝากถึงผัวมึงด้วยนะหาเมียใหม่ เริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่อย่ามาอยู่กับแม่เมียแบบนี้เลยแม่ยายแม่ยายและอย่ามาอยู่กับเมียสันดานแบบนี้เลยลาออกจากความเป็นผัวมาซะลาออกจากความเป็นลูกเขยแม่มาซะแล้วมึงเดินไปหาเมียใหม่ที่พร้อมจะยอมรับมึงได้ กูรับประกันว่าถ้ามึงเลิกกับไอ้นี่ได้เมื่อไหร่นะชีวิตมึงจะดีขึ้น มึงเชื่อกู มึงจะถีบตัวเองจากความผิดหวังในเรื่องนี้ที่เขาหวังแต่อยากได้เงินได้ทรัพย์มึงมึงจะดีดตัวเองจะถีบตัวเองให้มีศักยภาพในการใช้ชีวิตทำให้ตัวมึงเองมีเงินมากขึ้นมึงจะประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิต แล้วมึงอยากจะได้ใครมึงจิ้มเอาเลย เอานิ้วจิ้มตาแล้วก็ชากหัวกระบาลมาเป็นเมียมึงก็ได้ทุกคนจะยอมพร้อมใจพลีกายเพื่อมึงถ้ามึงมีความรู้มีความฉลาดมีสติปัญญาและมีเงินมีทองมากมายเพียงพอกูแนะนำเลิกกับมันจบ เข้ามาตั้งใจให้กูด่าผัวกูด่ามึง ใครมีเจตนาให้กูด่าผัวให้นะกูจะด่ามึง ใครมีเจตนาให้กูด่าเมียกูจะด่ามึง เพราะฉะนั้นมึงให้กูด่าใครกูจะด่ามึงกูไม่ด่าใคร เดี๋ยว2 ทุ่มนะ2 ทุ่มเราจะมีดีเบต กับอาจารย์แชมป์ ที่เป็นศิษยาภิบาลศาสนาคริสเตียนนะคริสเตียน พอดีเราจะคุยกันเรื่องศาสนาคริสต์เรื่องพระเจ้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ เราจะแลกเปลี่ยนความเห็นกันในวันนี้ตอน2 ทุ่มตรง เพราะฉะนั้นอีก2 นาทีขออีก5 นาทีขอให้ทุกคนรอเอ้ยอีกนาทีเดียวเดี๋ยวนาฬิกาไม่ตรงกันเนี่ย อีกนาทีเดียวขอให้ทุกคนรอ ใจเย็นๆใจร่มๆได้เวลาแล้วอีกนาทีเดียว แล้วคือยังไงอ่ะอันนี้คือยังไงอ่ะต้องยังไงอ่ะ คือเราต้องขอ PK ไปหรือเขาต้องขอ PK เรา